นะเอาแบบเปิดคลิปใช่ไหมก็ <coughs> ดูดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ไปนู่นเลย อ่ะก็ จากสามคลิปก่อนหน้านี้ผมสอนพื้นฐานนอกเกมหมดละวันนี้ก็เข้าสู่เนื้อหาในเกมแล้วกัน ทีนี้จะไล่ไล่เป็นเรื่องแล้วกันครับไล่เป็นเรื่องตั้งแต่เรื่องของการคุมเลนเรื่องของ อ่า timing แล้วก็เรื่องของการ dunk แล้วกันจริงๆมันก็ถือว่าเป็นพื้นฐานแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเกมสอนไหมเอาว่าเกมน่าจะไม่ได้สอนแล้วกันขออนุญาตใช้ปิกาจูแล้วกันนะ อ่าสำหรับเรื่องของการคุมเลนนะครับหลักๆเลยอ่ะทุกคนน่าจะอ่าเรื่องของการเรา อันดับแรกเราต้องพูดถึงการ last hit การ last hit คืออะไรการ last hit คือการตีฮิตสุดท้ายเพื่อน็อก pokémon ตัวนั้นคนที่ได้ last hit ก็จะได้ ได้ทั้งแต้มได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยทีเนี้ยเรื่องของการคุมเลนอ่ะหลักๆมันจะเป็นเรื่องของการแย่งกัน last hit ครับนะเดี๋ยวผมหาบอทแป๊บนึง บอทอยู่ไหนอ่าเนี่ยมันจะแบบตัวเดียวกันเนี่ยเวลาเล่นอ่ะให้เราโฟกัสกับการ last hit ให้ได้ครับ การคุมเลนคือการดะคือการแข่งกัน last hit นะยิ่ง last hit pokémon ในเลนได้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งได้เปรียบเลนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เนาะนึกออกใช่ไหมนี่แหละอันนี้คือพื้นฐานการอ่าคุมเลนขั้นแรกเลยสำหรับใครที่เล่นเกมนี้แรกๆบางเกมอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเวลตามเยอะเวลนำเยอะอะไรเงี้ยนี่คือสาเหตุที่มานั่นเองครับ เนาะก็โฟกัสการ last hit ครับส่วนเทคนิคการ last hit พยายามเก็บ move สำคัญสำคัญนะที่มันเป็น damage hit เดียวแรงๆอย่างเช่น Thunder Shock ของปิกาจูเอาไว้ last แบบเนี้ยมันจะง่ายมากมันจะง่ายมากมันเป็น skill สำหรับการ last hit ซึ่ง pokémon บางตัวมันมี skill แบบฮิตเดียวหลายตัวอย่างเช่นปิกซี่หรือว่าตัวอย่างคาบิกอนที่เป็น tackle อะไรเงี้ยครับ เนาะเอาแบบเราเห็นง่ายๆเราเปรียบเทียบง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าแบ็กกี้ สมมุตินะผมผมผมสร้างเหตุการณ์เวลาสู้กันเนี่ยเราก็พยายามเลี้ยง เลี้ยงไว้เลยแล้วก็รอ last แค่นี้เลยครับประมาณนี้ การคุมเลนมันก็คือการแข่งกัน last creep ให้ได้มากที่สุดไม่ใช่แข่งกันตีนะแข่งกัน last นะครับ อันดับต่อไปอันดับที่สองทุกคนคือสำหรับเกมเนี่ยมันจะชนะกันด้วยแต้มก็จริงใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีกรณีหนึ่งครับกรณีนี้ก็คือเรื่องของการ dunk การ dunk แต้มน้อยก็คือการปิดป้อมนั่นเองการปิดป้อมเนี่ยถามว่าถ้าปิดป้อมเนี่ย มันถ้าเรา dunk เกินมันจะได้พอดีแบบสมมุติว่าป้อมเหลือหนึ่งแต้มผม dunk สี่สิบแต้มเราจะได้หนึ่งแต้มหรือสี่สิบแต้มคำตอบคือเราได้สี่สิบแต้มนะครับ เนาะคำตอบของคำตอบก็คือเราจะได้สี่สิบแต้มเลยมันจะขึ้นโชว์บอกเลยว่าเราได้สี่สิบแต้มเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยอันดับที่สองคือการ dunk ป้อมเนี่ยพยายาม dunk over เขาเรียกว่าเป็นการ dunk over ปิดป้อมให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งเทคนิคการเล่นเลยแล้วก็อันดับที่สองอันดับอ่าแล้วก็ในการ dunk ป้อมนะครับยิ่งมี pokémon ยืนในป้อมมากเท่าไหร่เรายิ่ง dunk ไวทีมเดียวกันนะถ้ามี pokémon ในทีมเดียวกันยืนในป้อมที่เราจะ dunk มากเท่าไหร่เรายิ่ง dunk ไวนะครับนี่คือ อ่าเทคนิคการ dunk ป้อมเล็กน้อย ส่วนอันที่ สาม ก็คือเรื่องของการเก็บ Unite ทุกคนจะรู้ดีว่า Unite เกมเนี่ยมันเป็น skill หรือว่าเป็น move ที่มันเก่งมาก แต่ประเด็นคือ Unite เก็บยังไง Unite เก็บได้ สาม แบบครับ อันดับแรกคือเราทำการน็อก pokémon ป่า ต้องน็อกนะ ต้องเป็นคนน็อกแบบมันจะย้อนกลับไปข้อแรก ข้อแรกก็คือเรื่องเป็นเรื่องของการ last hit อ่าสำหรับการเก็บเกรด Unite ก็เป็นการ last hit เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีที่ สอง วิธีที่ สอง คือการ dunk ครับ การ dunk เนี่ยคือแต้มหนึ่งหรือแต้มห้าสิบ dunk เท่าไหร่ก็ได้ จะได้เกรด Unite เท่ากัน สังเกตว่าผม dunk ไปได้ประมาณ สิบ กว่าแต้มใช่ไหมประมาณสิบอ่าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าผม dunk สี่สิบ แต้มนะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเห็นไหมก็เออได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเก็บเกรด Unite อ่ะอันดับแรก last hit อันดับที่ สอง คือการที่เราใช้อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าอ่า dunk อันดับที่ สอง คือ dunk ส่วนวิธีในการเก็บ Unite วิธีที่ สาม ครับ ก็คือการโดนน็อกนั่นเอง โดนนะ ย้ำว่าโดนนะครับ เราโดนเขาน็อกนะครับ สังเกตจังหวะเราน็อกแต่อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะ โอเคไหมอ่า จะสังเกตว่าเกรด Unite ผมขึ้นมาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่ากันกับการที่ผม dunk ป้อมเลย นั่นเองโอเคนะสำหรับการ Unite ก็คงประมาณนี้นะครับสามนี่คือ สาม ทางในการเก็บเกรด Unite อันนี้คือพื้นฐานในเกม ส่วนอันดับที่สี่อ่ะมันจะเป็นเรื่องของ timing นะครับ timing คืออะไร timing คือเรื่องของการจับจังหวะอย่างเช่นอ่า pokémon ป่าพวกเนี้ยทุกคนจะสังเกตว่าในเลนเนี่ยมันจะมี pokémon ป่า พวกนี้ใช่ไหมคือการจับทำอ่าการที่เรารู้ว่า pokémon ตัวไหนอ่ะเกิดตอนไหนอ่ะมันจะทำให้เราเล่นง่ายเดี๋ยวผมจะออกเกมเข้าใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกทีละขั้นตอนละกัน pokémon สำคัญสำคัญที่เราจะต้องจับ timing เลยครับ ก็คือ pokémon เลน pokémon เลนเนี่ยมันจะเริ่มตอน เก้าสี่สิบ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ถ้าเราน็อกมันนะไอ pokémon พวกเนี้ยถ้าเราน็อกอ่ะมันจะใช้เวลา respawn หนึ่งนาที ซึ่งถ้าคุณจับเวลาไว้ก็จะช่วยได้ แต่หลักๆที่ผมต้องการที่จะบอกเลยสำหรับแบบ timing สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือตอน แปดนาทีห้าสิบอ่ะแปดนาทีแปดนาทีห้าสิบเวลาข้างบนนะแปดนาทีห้าสิบพึ่งตรงเนี้ยจะเกิดครับ อันนี้คือเป็น timing ที่ป่า คนเล่นป่านะ จะต้องจบเลนใดเลนหนึ่งอ่ะ เพื่อมาแย่งไอ้ตัวเนี้ย คือ timing อันเนี้ยคือ timing ที่สำคัญว่าใครเลนไหนจะได้เปรียบมากน้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนแปดห้าสิบนะ พอแปดห้าสิบปั๊บไออ่าเขาเรียกว่าทิวทาริสหรือว่ามังกรฟ้าอ่ามังกรมันจะเกิดนะ มังกรนภา something everything นั่นเอง ก็คือ timing เนี่ยมันจะเป็นการจับจังหวะเรื่องของ pokémon ป่าแล้วก็ object จะเกิด หลังจาก แปดห้าสิบ มันก็จะมี timing ตรงนี้ครับ ตรงนี้อ่ะจะเป็นทิวทาริสอีกชุดหนึ่งตอน แปด นาที ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น timing สำคัญ แล้วมันมี timing อีกอันนึงที่สำคัญครับ ก็คือ timing ตอน เจ็ด นาที ยี่สิบ วิ เจ็ด นาที ยี่สิบ วิก็จะเป็นทิวทาริสชุดนี้แหละครับ ชุดด้านล่างเนี่ย แล้วก็ชุดด้านบนก็คือชุดเดียวกันนะ มันจะอยู่ตรงกลาง map เลย มันคือชุดเดียวกัน มันจะเกิดอีกทีหนึ่งตอน เจ็ด นาที ยี่สิบ ซึ่งสาม timing เนี่ยถือว่าเป็น timing เริ่มต้นในการเล่นเลนเลยนะครับ ย้ำว่าเป็น timing เริ่มต้นในการเล่นเลนเลย เพราะว่าการเล่นการเล่นเกมเนี่ยจะให้ได้เปรียบเสียเปรียบอะต้นเกมอะถือว่ามีผลแล้วก็การแย่งไอทิวทลิสพวกเนี้ยจะส่งผลกับเกมทั้งเกมเลย เพราะฉะนั้นสาม timing สาม สามอ่าสามจังหวะเนี่ยแปดนาทีห้าสิบ แปดนาทีเจ็ดนาทียี่สิบคือ timing สำคัญครับ คือ timing ที่สำคัญมากเลยนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะมี object สำคัญ object สำคัญก็คือตอนเจ็ดนาที ก็คือมันจะมีเลจิโกเลมเกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกเลย ซึ่งมันจะสุ่มนะ ระหว่างเลจิไอเลจิล็อกเลจิสตีล มันจะเกิดตอนเจ็ดนาทีครับ มันจะสุ่มขึ้นมา เลจิไอจะให้จะให้ความสามารถในการฟื้นฟูเลือด เลจิล็อกจะให้ความสามารถในการป้องกัน ส่วนเลจิสตีลจะให้ความสามารถในการเพิ่ม damage ทั้งสามตัวจะทำการเสก อี เอ็กซ์ พี ให้เพื่อนทั้งทีมรวมถึง อ่าเสกเกราะนิดหน่อยรู้สึกว่าประมาณเอา อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน ก็คือ เพื่อนถ้าทีมไหนถ้าทีมไหน last hit ได้นะ ย้ำว่า last hit นะครับ มันจะได้เรื่องของอ่า อี เอ็กซ์ พี รวมถึง buff ทั้งทีมเลย มันคือ object ที่สำคัญมากเลยนะ นี่ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะ buff attack แล้วก็ได้เกราะนิดหน่อย แล้วก็มี buff โจมตีด้วย นั่นเองนะ อันนี้อันนี้ผมบอกเลยว่าช่วง เจ็ด เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น่ะ เป็นทำอ่า object ล่างอ่ะ ค่อนข้างสำคัญสำคัญมากสำคัญมากที่สุดเลย แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู เลจิเลเอ่อเอเลคีก่อนแล้วกัน ส่วน เจ็ด นาทีอ่ะ นอกจากเลจิข้างล่างจะเกิดแล้วเลจิเอเลคีก็จะเกิดข้างบนเหมือนกันครับ เลจิเอเลคีเนี่ยจะค่อนข้างส่งผลต่อเลเวลน้อยกว่า แต่จะส่งผลต่อการเดินเกมมากกว่า โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นช่วงต้นเกมอ่ะเลจิโกเลมด้านล่างอ่ะจะส่งผลมากกว่า ความสามารถของเลจิเอเลคิก็คือถ้ามันเข้าป้อมได้นะครับ มันจะทำแต้มเท่าที่ตัวเองมี ซึ่งแต้มมันจะลดลงตามเลือดที่เหลือนะครับ แล้วก็ถ้าป้อมที่โดนเลจิเอเลคิเข้ามาแบบเนี้ย เราสามารถ dunk ได้เลยด้วยการกด dunk โดยที่เราไม่ต้องชาร์จ แล้วก็ความสามารถในการฟื้นฟูเลือดจากฟื้นฟูเกราะของป้อมอ่ะจะไม่ทำงาน พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าคุณโดนเลจิเอเลคิเข้าป้อม การยืนในป้อมจะไม่ทำให้คุณถึกขึ้น เหมือนแบบเหมือนแบบที่เราเคยชินเนาะ โอเคสำหรับเลจิก็ประมาณนี้ครับ แต่แน่นอนว่าเลคอซ่าคือ object ที่สำคัญที่สุด ซึ่งมันจะเกิดตอน สอง นาทีนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของ Timing Unite ครับ Timing Unite อ่ะก็คือจังหวะไหนบ้างที่เราควรใช้ Unite ใช่ไหม ใช้ Unite แรกเพื่อเอา Object ครับ Unite ที่สองอ่ะจะใช้ตอนประมาณ ห้า นาที ห้าถึงสี่ถึงห้า นาที ซึ่งมันจะเป็นการแย่ง Object ต่อไป คือมันจะเป็นจังหวะ Object แรก เจ็ด นาที Object สอง ประมาณตอน ห้า นาที Object ที่สามอะครับ แต่ประเด็นคือ Object ที่สามเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจใช้ Unite ที่ยาก จำไว้ว่าถ้าเกมดำเนินมาถึงตอนประมาณ สอง นาที ยี่สิบสอง นาที ถ้าเกมดำเนินมาถึงตอน สาม นาทีแล้วอะครับ หลังจาก สาม นาที ลดลงเหลือ สอง นาที ห้าสิบเก้า สอง นาที ห้าสิบแปด ห้ามใช้ Unite เด็ดขาด เพราะว่าถ้าคุณใช้ Unite ตอนนั้นอ่ะ คุณจะไม่มี Unite ตอน สอง นาทีเพื่อเล่นเลคอซ่านั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น timing เรื่อง Unite ที่ต้องระวังนะครับ คุณจะใช้ตอนไหนก็ได้จริงๆคือคุณจะใช้ตอนไหนก็ได้ มันแล้วแต่สถานการณ์ แต่ Unite ที่สำคัญก็คือตอนเลคอซ่าคุณต้องมี Unite คือแบบคุณต้องพร้อมมี Unite ในการเล่นเรคคอซ่าทุกคน อันนี้คืออันนี้ผมย้ำเลยนะ ทุกคนควรมี Unite ตอนเล่นเรคคอซ่าครับเนาะประมาณเพราะผมจะสรุปง่ายๆคือถ้าเกิดเกมมันประมาณสามนาทีแล้วอ่ะหลังจากสามนาทีแล้วอ่ะก็คือเก็บเก็บ Unite ไว้ แต่ยกเว้นนะ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้ ถ้าเกิดว่าเกมมันประมาณสองนาทีสิบวิ อีกสิบวิเรคคอซ่าจะเกิดแต่เกิด fight ใหญ่อ่ะคุณยัดเลย เพราะว่าการน็อกในช่วงเวลานั้นอ่ะมันใช้เวลาเกิดยี่สิบกว่าวิแน่นอนสิบถึงยี่สิบวิแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้จะน็อก แบบน็อกนานมากแล้วอยู่แล้วเรคคอซ่าเกิดเขายังไม่ฟื้นเลย เราจะสามารถที่จะเล่นเล่นเรคคอซ่าได้ต่ออะไรเงี้ยคือมันจะเป็นจังหวะคาบเกี่ยว อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ทุกคนต้องไป ตัดสินใจกันเอา แต่สำหรับพื้นฐาน ในเกมก็เท่านี้ครับเนาะโอเคนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นสำหรับคนที่เล่นป่าครับ อันนี้ผมเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่เล่นป่า pokémon ป่าทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ buff ฟ้า buff แดง buff แดง buff ฟ้า แล้วก็ pokémon เล็กพวกเนี้ยมีเวลา respawn หนึ่งนาทีนะครับ ถ้าคุณน็อกปั๊บนับถอยหลังหนึ่งนาทีมันจะเกิด มันเป็นมันเป็น timing ที่คุณควรจะแบบคุณถ้าคุณจบป่า คุณก็ควรกลับมาฟาร์มป่าด้วย อันนี้ผมฝากไว้นิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่หลายๆคนอ่ะ ฟาร์มป่าจบแล้วไม่ค่อยกลับป่ากัน ซึ่งจริง ๆ มันเป็นเยอะสำหรับผู้เล่น rank สูงก็มีแบบ master พันสองพันสี่ก็ยังทำกันอยู่ คือผมบอกเลยว่าการฟาร์มป่าแล้วไม่กลับมาฟาร์มป่าต่อ มันจะทำให้เลเวลตามแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะเสียเปรียบในท้ายที่สุด นั่นเองนะ อันนี้อันนี้ถือว่าฝากไว้นิดนึงอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับพื้นฐานในเกมนะครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ